Wow!
สิเฮ็ดไก่ทอดสมุนไพรจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงกับวัตถุดิบก็จะมีไก่ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็หั่นเป็นบ้างๆ แล้วก็จะมีน้ำมันหอย ผงปรุงรส พริกไทย ใบมะกรูด ตะไคร้ ซีอิ๊วขาว แล้วก็แป้งทอดกรอบนิดหน่อยจ้ะ ชามผสมจ้ะ เทแป้งลงไปเลย ทำง่ายๆนะจ๊ะ สูตรง่ายๆ พริกไทย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง เราไม่ทำเยอะจ้า ทำกินคนเดียว แล้วก็ทำสูตรง่ายๆด้วย ไม่ยุ่งยากนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลย คลุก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 เคล้าเคล้าให้เข้ากันจ้า จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน มื้อนี้เชียนทอดไก่สมุนไพรกินกับอัน เจียวเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นอาหาร ประจำวัน มื้อนี้ มื้อเดียว เช้าก็กินกาแฟดำแพนเค้กไปแล้ว นี่คือเมนู กินกับข้าว น้ำมันร้อน ก็ใส่ลงไปทอดเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง ค่อยๆทอดไปนะจ๊ะ ค่อยๆทอด ใจเย็นๆ นะจ๊ะ ก็จะทอดแบบนี้แหละจ้ะ จนกว่าจะหมดนะจ๊ะ
นี่แม่แตงโม
สวัสดีจ้า MAMA TUK Channel จ้า เจอกันอีกแล้ว ทักทายทักทายกันด้วยเมนู ไก่ทอดสมุนไพรจ้า นี่จ้ะ ไก่ทอดสมุนไพร วันนี้ ทอดไก่สมุนไพรกินกับแจ่วเห็ดโคนน้อยมื้อนี้พี่น้อง น้องกัปตันก็กินแตงโมอีก <laughs> มากินแตงโมทั้งแม่ทั้งลูก มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง เห็ดโคนน้อย เฮ็ดเอง <laughs> ทำเองทำเองแกกินกับอันไก่ทอดสมุนไพรมื้อนี้ แตงโมแล้วก็มีมะเขือพวง ยอดกระถินอ่อน ฝักกระถินอ่อน ตามเคย ฟักทองนึ่ง แครอทนึ่งจ้า มากินน้ำกัน กินด้วยกันจ้า ข้าวเหนียวคุยเลยพี่น้อง วันนี้กินกินแบบลาวๆ อืม <laughs> อร่อย แซ่บบ่ลูกหลานแซ่บบ่
ไม่ได้
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย เห็ดโคนน้อยพี่น้อง ซื้อเชื้อเห็ดมาไว้ มาเก็บ แล้วแกงแค่นึงแล้วก็ได้มาแจ่วนี่แหละ น้องกระแตนไปเอากระติก เอาขวดน้ำมาให้แม่หน่อยนะ ตั้งอยู่บนโต๊ะน่ะ นั่นลูก นู่น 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 ดูนิ้วมือสิลูก นู่น ครับ มา เอาแก้วน้ำมาให้แม่ด้วย เนี่ย แก้วใสๆนั่นลูก โอเค น้องแต่ตันนั่งทีเนี้ย กระดาษเช็ดปากด้วยลูก วันนี้วัน วันหยุดจ้ะ วันหยุด วันหยุด วันแม่แห่งชาติ <laughs> สิบสองสิงหา ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านกับน้องกัปตันสองคน <laughs> พ่อน้องกัปตันไปดูงานจ้ะ มาพี่น้อง ไก่ทอดสมุนไพร ไก่ทอดสมุนไพรจ้า ปีกไก่บน ปีกไก่บน <laughs> ข้าวเหนียว แจ่ว แจ่วเห็ดโคนมะเขือพวง มะแข้ง <laughs> นี่แนวเข้ากัน ยอดกระถิน ข้าวต้มข้าวผัด ข้าวกับปลาทูทอด พากินข้าวตลาดจ้างเราบ่กิน กินแต่ให้แม่เห็นให้กิน อ่ะ หัดกินได้ไหมลูก แจ่วเห็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ ไม่ได้กินโดน ไม่ค่อยได้เฮ็ดกิน ใบมะกรูดทอด สมุนไพร ตะไคร้ทอด น้อย ทอดสมุนไพร กินแล้วมันกรอบๆ ทอดแล้วกรอบดี ผักดี มื้อนี้เป็นวันแม่เนาะ เขาไปทำบุญกันหรอมั้ง เห็น น้องสาย น้องสายน้องสะใภ้แต่ว่า เขาส่งรูปมาให้คือจะเป็น น้องไพ่ถ่ายรูป มีน้องชายสองคนน้าโอกับน้านุ่ม ไม่เอาเสียงดังลูก ดื้อๆแล้วก็พ่อกับแม่ ตาล้ำกับยายรัตดา พ่อกับแม่แม่ตุ๊กนี่แหละ บ่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปทำบุญกับเขาอัน น้องกัปตันไปเห็น มีน้าโอด้วย น้านุ่มด้วย ยายยาย เลยบอกว่ายายรัต แล้วก็ตาล่ำบอกว่าตาตาล่ำ บัดสิบัดสิเว้า บัดบัดสิเว้าบัดว่าวาน น้องกัปตันอยากกอดตาล่ำมาซ่านพี่น้อง <laughs> พี่ฮอดตา เราเอง ต้องเห็นรูป คือจังไหนเพราะว่า บัดสีเว้าขึ้นมา น้องกัปตันอยากกอดตาล่ำท่านว่า ตาล่ำเอ้ย หลานอยากกอด สายเลือดเนาะความผูกพัน ทางสายเลือดถึงไม่ได้อยู่ใกล้กัน เพิ่นคือสิมี บัดสิว่าว่าอยากกอดตาล้ำว่าซ่าน <laughs> เพิ่นคืออีฮคิดฮอดไม่ได้ไปบ้านโดนแล้วเด็กละพี่น้อง ไม่ได้ไปบ้านนานแล้ว หลายเดือนแล้ว มันหยุดอัน ว่าจะอยากไปทำบุญนำเขาได้ก็ได้ ก็ผู้พาไปก็บ่ว่าง มีแต่งาน นัดไปเบิ่งงานกันอีกแล้ว จะไปทำบุญกับเขาสักหน่อยก็ไม่ได้ไปพี่น้องเอ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ย จะไปเองกับไปยากค่ะ รถมันหลายรถมันเยอะจ้ะแถวนี้ รถเยอะขับ ขับรถก็ มันลำบากหน่อยนึง ออกไปข้างนอกแม่ตุ๊กจำทางไม่ค่อยได้ ตั้งแบบก่อน แม่ตุ๊กไปใส่มาใส่เองได้ไง ขับรถสบายกว่านี้ ขับรถไปหาหมู่พวกไปหาพี่หาน้องง่ายๆ เขารู้จักพื้นที่เบิดเนาะ ซอยไหนซอยไหน อำเภอไหน ตำบลไหนเขาก็ไปถึงนะ ยุชลบุรีนี่มัน โอ้ย ไปบ่ถึงหรอกจ้ะ
ปิ้ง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 
<laughs> น้องกับตัน นั่งบนแม่คุย กลับก่อนก็บ่ได้พี่น้อง บ่มีทุนเทีย รอเฮ็ดที่เสร็จก็สิได้ทุนจากก้อนหนึงเนี่ย <laughs> ได้ทุนไปบ้านนะ หืม
ต้นไม้
อะไรนะ
ต้นไม้
อะไรลูก
ต้นไม้
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้อยู่บนยอด
ต้นไม้อยู่ข้างนอกทำไมอะลูก
ไม่ต้องดู
อืมไปดูสิลูก สิไปเบิ่งต้นไม้อย่างเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง
มีต้นไม้เยอะๆมากเลย
วันนี้เมนูนี้ก็จะฝากกันไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันเมนูหน้าเด้อจ้ะเด้อ เจอกันเมนูหน้าคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปไหน
เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เมนูใหม่ หาเมนูใหม่ๆมาฝากกันจ้า